ส่งยังไง แต่มันผิดกฎเกณฑ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทับสมิงครานี่งูพิษนะ
ใช่งูมีพิษนะคะพิษเนี่ยออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลัก
อ่ะ ปิดท้ายเบรกนี้ท่านผู้ชมโคราช ลำตะคองเริ่มเอ่อล้นท่วมหลายชุมชนในเขตเทศบาลนครโคราชอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจ้าโนรูมันมา จะเป็นยังไง แล้วจะน้ำจะไปไหนเนี่ยน้องไบร์ท
น้ำในลำตะคองอะค่ะช่วงที่ไหลผ่านเขตเทศบาลนครราชสีมาตอนนี้ท่วมหลายชุมชนพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วค่ะโดยเฉพาะชุมชนมิตรภาพซอย
ในส่วนที่ลุ่มต่ำใช่ไหม
4 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองค่ะ
ที่เก่าเวลาเดิม
อันนี้ลุ่มต่ำและอยู่ติดกับลำตะคองด้วย
ชาวบ้านบอกนี่ตั้งแต่4 วันแล้วนี่มันเหลือเข้าท่วมชุมชนเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะแล้วท่วมทุกครั้งในช่วงหน้าฝนเพราะว่ามันลุ่มต่ำและติดอยู่กับลำตะคอง
โคราชท่านผู้ว่าประกาศสักกี่อำเภอเหลือให้เตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลัน
18 อำเภอจากทั้งหมด 32 อำเภอ
ฮะ
18 อำเภอนะคะที่ต้องเตรียมรับมือกันท่านผู้ว่าประกาศค่ะ
ถัดจากโคราชเข้ามาใกล้กรุงเทพสระบุรีเมื่อวานนี้ พื้นที่ริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักตรงสระบุรีที่เตาปูนอำเภอแก่งคอย ปรากฏว่าฝนตกหนักแล้วก็เกิดดินสไลด์น้องไบรท์
ค่ะ
บ้านเสียหายไป3หลังคาเรือน
ใช่
นี่ ดินสไลด์
สภาพ หลังหนึ่งคือถนนเข้าบ้านทรุดตัวนะคะหลังหนึ่งทั้งรั้วทั้งห้องน้ำทรุดลงไปอีกหลังหนึ่งรั้วบ้านกับโอ่งน้ำสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะคือฝนตกชุกดินอุ้มน้ำดินสไลด์
โอ้
มันก็ลึกกินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
เศรษฐกิจแบบนี้เรามาเจอต้องซ่อมแซมบ้านหรือบ้านเสียหายนี่หนักนะ ขณะที่ฝนตกตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้สระบุรี น้ำต้องท่วมถนนพหลโยธินบ้างไหม
ขาเข้าสระบุรีค่ะ
ฮะ
ท่วมบริเวณ
นี่พายุยังไม่เข้านะ
ค่ะเนี่ยมวลน้ำไปท่วมถนนสายบายพาสฝั่งตะวันออกที่จะวิ่งมาจบที่ถนนหลักสายพหลโยธินขาเข้าสระบุรีสภาพอย่างนี้ค่ะ
โอ้ ก็ต้องใช้คำคำเดียวน้องไบร์ท สภาพ หลักกม102 103ตรงหน้าสนามยิงปืนค่าย อดิศรตัวเมืองก็เช่นเดียวกัน
อันนั้นก็ท่วมค่ะ
7:02 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ